สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆสบายดีพี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องรจนาสาวลาวพี่น้อง ฝนตกแล้วพี่น้อง ดีใจหลายหลายฝนตกแล้วพี่น้องเมื่อคืนนี่ แห้งอยู่ นี่นะ ฟังเสียงกบเสียงเขียดพี่น้อง สวัสดสวัสดอยู่ โอ้ น้ำก็เกือบเต็มไห่เต็มคันแล้วพี่น้อง โอ้ยนั่นนี่ มีแห้งเนี่ยพี่น้องเอ้ย เขาก็จะเคี้ยวกับมีแห้งเนี่ยได้แน่เนี่ยเนาะ เสียงกบเสียงเขียดห้องสนั่นทันทื่นนี่ สิพาไปเบิ่งน้ำน้องได้เพิ่มอยู่บ่เนาะ เขียดก็หลายหลายเลยนี่ เอาไปยังวิ่งเยี่ยงเมื่อคืนบ่เห็นได้ มีน้ำลายเนาะ มาขั้นเก่าอีกแล้วพี่น้อง เมื่อวานนี่ฟ้าน้ำน้องเขาเจ้า เต็มเบิ่มๆนี่ คือเก่าเลย เขาเจ้าจูบดำจนชีอันนักเบิด น้ำน้องก็ยังคือเก่า นี่พี่น้อง เต็มแล้วน้ำเต็มไข่เต็มคันแล้ว กี่ยันตะหยาเกิดพี่น้องเอ้ย บ้านนี้มีน้ำมีในแหละโอ้ยมีแห้งดิ บาวีเพิ่นก็ลงลกกะแต่เช้าพุตะกี้ว่าสิยาเลยพี่น้องเอ้ย น้ำมันจักเบิดบ่ได้ไปซื้อ ว่าสิยาเลย เหลือกะสิบกว่ามัดแต่ว่าดำเอาให้หน่อยหนึ่งก็พอ แล้วพ้นบัดถืดลงมาให้เมื่อคืน เบิ่งแต่ลายได้เพิ่มขึ้นอยู่บ่ อย่าไปละแม่อันนี้ก็ดิ เพิ่มขึ้นจักหน่อยอยู่บ่โอ้ ขึ้นอยู่พี่หน่อยหนึ่งพี่น้อง อันนี้ปลาดุกก็ยังอยู่บุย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  ใหญ่อยู่บ่จักตัวนั้น ยังไล่จลัดจลัดอยู่ เป็นอะไรเนาะ น้ำบ่เข้าบ่ น้ำบ่เข้าบ่มันคือบ่ คือบ่ยายวีมาก่อยพวกนี้ ก่อย เราจะคล้องมาข้างในคือจะบ่เข้า อือฮึ อือฮึ เฮ็ดท่อเขา อืม เขาแต่บ่หลายเนาะ เลาะได้ได้รอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ตอนนั้นบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ เลาะผู้จนฮอดหน้าละเช้าเลย คืนพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นฝนตกมาแล้วก็เลย อยู่ก็บ่ได้ตื่นมาแล้วก็ นั่งไพ่เห็น ข้างของเขาแล้วก็เลาะ เป็นอะไรมาตั้งแต่ย่างเนาะพี่น้อง คืนฝนตก ดีใจ เกี่ยวกับห้องสนั่นสำผืน น้ำลายเลย หญ้ากำลังพวงกำลังสิเกิดเลยเนาะ ไปสิโบอันนั้นเนาะพี่น้อง ไปสิโบคิดหลายอะไรสิหญ้าอะไรสินั่น ลงทุนไปหลายเนาะ จูบน้ำดำกัน อันที่ดำใหม่กล้าเตี้ยนี่ถ่วมหัวลิบไปแล้ว อย่ามันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะเป่งออก หักบ่เฮิงพี่น้องเลย หน้าโคกแล้วมันบ่เฮิง เดี๋ยวมันกระบก เที่ยวนี้หอดบ่มีน้ำบ่ เที่ยวนี้น้ำไปใส่เบิดบกเบิดตรงไหน เอาท่านก็ท่านเอาบ่ท่านก็เบิดได้นาพี่บาน ไปเบิ่งบ่าววีมัดโลกะพี่น้อง หอดตะกะแล้วพี่น้องมึงได้กะเขานะ บ่งาม บ่งามก็อย่ามันพี่น้อง ไปดำใส่มันหักสิงาม สอพี่ช้าง มันก็ถือพ้นเนาะ ถือผ้าถือพ้นโลกสุตา <laughs> โยนนะหมองมันเขียว ลูกเปิดสุตาฟังเบิ่งคนมาใส่สองสามมื้อสิบ่ปลูกยอดบ่เนาะ เพิ่นเว้าถึงอย่างได้เดี๋ยวนี้ กะก็ ยังหลายเติบอยู่ หนักสุดเป็นสองตานะเขาเจดำโคตร ก็สิบ่ได้แนว อันนี้ใครนี่ ยังเป็นแต่สุดนั่น เดี๋ยวอยู่มันลกใจในหยอนปุ่งพญาวีโลกา สบายดีพญาวี
บายดี
เป็นอะไร ตื่นเต้น ฝนตกเมื่อคืนนี่
หนองมันเริ่ม
หย่องมาเลย <laughs> หย่องอย่างเดียวเลย
มาขาย
เออเห็ดเลย
เสียแต่มีหยาพี่น้องเอ้ย
มีอะไรพูดป่ะ
หยาลาย
ลุกกลางคืนบ่ได้
ขึ้นบ่ได้
<laughs> หญ้าอีกแล้ว กาสิได้บ่พอจะแทบมีหญ้าอีก
หยาก็มี
ใส่ เบิดดอดหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ใส่มุ่งหนาไปทางฝุ่น เดี๋ยวดำลายตื่นแล้วเนาะตัวนี้ก็เลย ตัวมันที่ มันขึ้นๆแน่พี่น้อง ตัวที่มันยังเขียวหั่นนะ ตัวที่มันแดงเขาก็ปลาให้มันพื้นซะก่อน แล้วเขาจะดำมัน เราก็หากันได้โลกะมีน้ำสีหยาบๆเราบ่คือตอนบ่มีน้ำ คือตอนบ่มีน้ำ มีหาที่เนาะน้ำมันบวม มีซ้ำหรือบ่ซ้ำแหละ
หากมือนั้นกับมือนี้
แตกต่างกันหลายวะ
แตกต่างกันหลาย
หามือนั่นบ่มี
มือนั้นบ่มีหากเลย
มือนี่คุยุ้ย
มือนี้หลายเลย
ปรุงไว้น้ำมันกันเนาะ ฝนตก
แล้วมันมันดินเปียกแล้วมันขึ้น
แล้วคือขาวจ้ะ
อืมโอ้ ลบออกก่อนพี่น้องไอ้แจนี่ก็ ไปงวดเขามา
ว่าเขามันย่องแล้วมันนี่ย่องให้มันเป็น กินเป็น สิบ่ซ้ำบ่ บ่ซ้ำนี่ก็เหาะ ซื้อน้ำมันมาจุ่มน้ำอีก <laughs> เนาะ
น้ำขายหลายแล้วบ่
อืม
ฮะ
บ่หลายอะไร
บ่ขึ้นบ่
จืดหน่อยหนึ่ง ของกระเจ้าเต็มเบื่อมๆนี่
เอาแต่น้ำห้องเขา
ของกระเจ้าเต็ม
เจาะมันน้ำล้นโคก
ของกระเจ้าน่ะเต็มเบื่อมๆนี่นะอาจารย์
เต็มเลยของกระเจ้า
อืม
น้ำห้อง ตายกันเยอะ
โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สโรจนาจำลาพระจากพี่น้องไปเพียงสำนี้แล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเพื่อมีการแจ้งเตือนเวลาสโรจนาลงคลิปใหม่ๆเนาะ ก็อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเนาะ ขอบพระคุณล่วงหน้าเนาะสำหรับการติดตามและการรับชม พอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายพ่อใหญ่วี
บาย